สถานะในตอนนี้คือหิวข้าวอีกแล้วนะคะ ข่อยนอนบ่หลับพี่น้อง ข่อยก็สิเฮ็ดเมนูแบบว่าเหลือหน้าเหลือหลัง นี่คือข้าวเหนียวที่แม่น้อยหุงเหลือไว้นะคะ แม่ก็จะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ เอาทุกอย่างที่มี ต้มรวมๆกัน กินไปเลย ข่อยว่าสิบ่กินข้าวแล้วพี่น้องข่อยว่าสิบ่กินอีกข้าวเหนียวเกือบเบิดหม้อเนาะข่อยกินก็ได้ ข่อยคือยังบ่แล้วอยู่มื้อนี้เป็นหยังข่อยคือกินหลายแท้ กินมามัน5-6รอบแล้วนะคะมื้อนี้บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้ กินคักกินแน่ ใส่มาม่าลงไป กินแล้วนะ ตายแล้วก็ได้กินทุกคนมานี่แหละ ทุกอย่าง ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ มาม่ามาแล้วค่ะย่ำย่ำนะคะวันนี้ซื้อย่ำย่ำนะคะ ย่ำย่ำ มีอะไรก็ใส่ลงไป จัดไปอย่าให้เสียอย่ารอให้ท้องมันร้อง มื้อนี้คันมันนับครั้งนี้เป็นครั้งที่7นะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ ตื่นขึ้นมากินตื่นขึ้นมากินกินแล้วนอนนอนแล้วตื่นขึ้นมากิน ใส่น้ำลงไปอีก ผักเผือกไม่มีแล้วค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ อะไรก็ไม่เหลือแล้วในตู้เย็น มีบักแตง เสี่ยงเมียงด้วยนี่นิดๆหน่อยๆก็จะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย แตงใส่อะไรก็ใส่ลงไป อ๋อ เอาแค่หายหิว แม่นเลยพี่น้องแค่หายหิวค่ะ อีหลีหลอกระดอกกระเดีย ใส่ไข่ลงไป โปะบน ปิดฝานะคะ รอมันเดือดจ้ะ สักครู่นะคะ เอามาเบิ่งกันน่ากินไหมคะนี่ค่ะ มาม่าแบบมั่วๆครัวดึกๆนะคะ นี่น่าก็จะใส่น้ำพริกเผาที่เขาเฮ็ดไว้นะคะ พริกผัดอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไป นี่เลยมาม่ามั่วๆครัวดึกๆเสร็จสับเรียบร้อย ผักชี เสร็จแล้วนะคะ ขาดไม่ได้คือมะนาว เพราะเราจะกินแบบต้มยำต้มยำ บีบมะนาวใส่นะคะ นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ มาม่าแบบมั่วๆครัวดึกๆของแม่ไหย่น้อยนะคะ กะสิซดแล้วนะคะ ต้มมาม่าใส่ข้าวเหลือนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ